เฮ้ย ฟอร์จูเนอร์ไม่พ้นว่ะก็
ไม่พ้นใช่ไหมพี่
ไม่พ้นไม่พ้น
รถไทยอ่ะ
ต้องลงไปตามนะ
ต้องมาเรียกเขามาทำดู ไม่พ้นเต็มตีนเลยเนี่ย
มาแล้ว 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 แล้วลองดูได้ที่แม็กพ้นไหมนะ
ดีแม็กก็ไม่น่าพ้น ดีแม็กก็ไม่พ้นนะเนี่ย
ไม่พี่มาเร็วๆ มันเอาไม่อยู่ก็เปลี่ยนทีอ่ะ ใช่ มันหลายอย่างนะครับฝั่งนี้
ลองค่อยๆ เลื่อนไปเลยโต้ง
เห็นไหม ทั้งขาไปไหม ขาไปไม่เบรก มอไซค์ก็เละอ่ะ ขากลับนี่ก็มาเจอรถนี่
ลองเคลื่อนไปนิด
เดี๋ยวไปเทียบให้
ไม่รอดว่ะ รอดไหม
พี่มองดิ พี่อยู่ตรงนั้นน่ะ ผมไม่อยากให้รถเขาจะนั่นเปล่า
ไม่น่ารอดว่ะ มันเฉียดเลย
รอ รอคันก่อน ไม่มีใคร คันหน้ามันจะรอด แต่คันหลังมันไม่รอดไง รถนี่ 686670 ไม่หรอกพี่รอด คือมันจะมองแค่คันหน้าคันเดียวไม่ได้ไง
ต้องมองท้ายด้วย
ไอ้คันนั้นหลบมาเนี่ย ผมอยากไปใกล้ๆ เฉย ไอ้พี่เอาออก
ขยับก่อนก็ได้
เอาออกเลย ไม่ต้องเล็ง
ไม่ต้องมาเล็งหรอก
อย่าคิดว่าแค่คันหน้ามันพ้นไง เยอะแยะไป คันหน้าพ้น คันหลังก็เรียบร้อย
ไป มันก็รู้ว่าช่องว่างแล้วมันก็ไปนั่งจอดให้มันเรียบร้อย เนี่ย จดหมายเลขทะเบียนแล้วเอาตัวเลขคิดค่าเสียหายแล้วจอดเนี่ยได้เลยนะเนี่ย
ไอ้ที่เหลือไม่มีคันไหนโดนแล้วแหละ มีแค่สองคันนี้แหละ ถ้าไม่เบรกก็จะวิ่งหนึ่งสองอะ